มีอาการแต่ตรวจไม่เป็นโควิด แล้วเป็นอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะคะ ไม่ใช่โควิดจริงๆ แต่ว่าอาจจะเป็นโรคอื่นๆ อย่างเช่น ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก หรือว่าภูมิแพ้อากาศค่ะ 2. เป็นโควิดนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่พบเชื้อเนื่องจากปัจจัยดังนี้ค่ะ 1. เพิ่งได้รับเชื้อมาใหม่ๆ เชื้อยังฟักตัวอยู่นะคะ อย่างเช่นเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนนะคะ จะใช้ระยะเวลาฟักตัวประมาณ 5-14 วัน ถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสผู้ที่ติดเชื้อค่ะ ประมาณ 1-2 วันแล้วตรวจ ก็อาจจะยังไม่พบเชื้อนะคะ 2. ได้รับเชื้อมาแล้วค่ะ แต่ว่าได้รับมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วร่างกายของเราเนี่ยค่ะ มีการกำจัดเชื้อออกไปแล้วค่ะทำให้เหลือเชื้ออยู่ในร่างกายน้อย เวลาตรวจก็เลยอาจจะเป็นผลลบนะคะ 3. อาจจะปฏิบัติตามขั้นตอนการตรวจที่ไม่ถูกต้องค่ะ อย่างเช่น แหย่จมูกไม่ถูกวิธี หรือว่าไม่ได้อ่านผลตามเวลาที่กำหนด หรือว่า ปริมาณสารที่ใช้ในการทดสอบอะค่ะ ไม่เป็นไปตามที่กำหนดค่ะ หากใครที่มีความเสี่ยงเป็นลองโควิดแล้วยังตรวจไม่พบนะคะ หมอแนะนำให้รออีก 2-3 วันเพื่อตรวจซ้ำและยืนยันผลอีกครั้งหนึ่งค่ะ หากใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการโควิดนะคะ สามารถปรึกษา Poonrada Yathai ได้เลยนะคะ